สวัสดีครับ ผม Junglemario แอดเก่าแดง วันนี้ผมก็จะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องไอ้ <coughs> ที่บางคนบอกว่าชีวิตมันแย่เนาะ ผมจะบอกว่าอย่าเพิ่ง สรุปว่าชีวิตคุณนั้นมันแย่ เพราะมันจะอาจจะเป็นแค่จุดหักมุมเฉยๆของชีวิตของคุณ เพราะฉะนั้นผมเชื่อว่าทุกๆคน มีชีวิตที่เจอ เส้นทางที่อาจจะหักมุมหรือว่าอาจจะเจอทางโค้งในชีวิตของคุณ เพราะฉะนั้นคุณอย่าพูดเดาว่าชีวิตของคุณนั้นมันแย่ อย่าพูดเดาว่าชีวิตของคุณนั้นมันไร้ค่า เพราะฉะนั้น สิ่งที่คุณจะทำให้คุณนั้นมีคุณค่า ให้กับคุณมากที่สุด ก็คือตัวคุณเอง ถ้าคุณไม่ให้ คุณค่าของคุณ คุณไม่ให้กำลังใจของคุณ ที่คุณกำลังเจอปัญหาแย่ๆ เจอในสิ่งที่คุณคิดว่ามันเหนื่อยเหลือเกิน เพราะฉะนั้นสิ่งที่ดีที่สุดก็คือในเวลานั้น คุณต้องปลอบใจตัวเอง แล้วคุณให้กำลังใจตัวเอง แล้วทบทวนตัวเองด้วยว่า ชีวิตผมจะไปอีกทิศทางไหนที่มันจะดีขึ้นกว่าเดิม แล้วมันจะเจอทางที่ สวย และมีความสุขมากกว่าเดิม เพราะฉะนั้นทุกคน มันจะมีเส้นทางของชีวิตมากมายในชีวิตของคุณ อยู่ที่คุณจะเลือกเดิน เพราะฉะนั้นถ้าคุณเลือกเดินในทางที่แบบง่ายๆสบายๆที่สุดในอนาคตของคุณ คุณก็อาจจะเจอทางที่ยากขึ้นแล้วลำบากขึ้น เพราะฉะนั้น จงเดินทางในทางที่ มัน คิดว่ามันจะสอนให้คุณแล้วมันลำบากที่สุดในตอนที่คุณยังมีพลัง ตอนที่คุณยังมีเรี่ยวแรงแล้วคุณยังมี พละกำลังจิตใจที่แข็งแกร่ง จงผ่านอุปสรรคเวลานั้น แล้วมันจะ สบายในอนาคตข้างหน้าเพราะในช่วงที่คุณกำลัง ถ้าพูดกันแบบ ภาษาง่ายๆก็คือช่วงนั้นเป็น หนุ่มไฟแรงเนาะเพราะฉะนั้น ถ้าคุณเจอคุณท้าทายอุปสรรคเวลานั้นได้ ในอนาคตของคุณ ชีวิตของคุณในวันข้างหน้า ผมยอมรับว่าคุณจะมีชีวิตที่ดีขึ้นและสดใสขึ้นอย่างแน่นอนเพราะคุณผ่าน อุปสรรคแล้วคุณเรียนรู้สิ่งที่ผิดพลาดคุณเรียนรู้สิ่งที่มันทำให้คุณเจ็บปวดนั้น มันจะสอนให้คุณตอนนั้นเป็นคนที่แข็งแกร่งเป็นคนที่มีพลังมากมายที่สุดในชีวิตของคุณ เพราะฉะนั้นอย่าพูดเดาอย่าพูด นะเดาว่าชีวิตของคุณนั้นมันแย่ อย่าเพิ่งสรุปว่าชีวิตนั้นมันไร้ค่า เพราะฉะนั้นผมเป็นกำลังใจให้ เพราะผมคนหนึ่งที่เจอ อะไรอะ ทาง หักมุมนี้แบบ ไม่รู้ว่าเจอกี่ครั้งกี่รอบในชีวิตของผม แต่ผมก็หลุดพ้นมาจากได้ ด้วยตัวผมเอง เพราะฉะนั้น <coughs> สิ่งที่ดีที่สุดคือ ผมบอกว่าที่ทำไมผมหลุดพ้นและผมผ่านปัญหานั้นได้ตัวผมเอง เพราะฉะนั้นมันอยู่ที่ จิตใจของคุณ มันอยู่ที่ ความคิดของคุณด้วย ที่คุณจะหลุดพ้นคุณจะหลุดพ้นจากปัญหานั้นได้ คือสิ่งแรกคืออย่าโทษทุกสิ่งทุกอย่าง ในตัวรอบข้างของคุณ อย่าโทษ สิ่งธรรมชาติ แล้วอย่าโทษโชคชะตาที่ มันทำให้ชีวิตคุณเป็นแบบนี้ ยิ่งคุณโทษโชคชะตา ยิ่งคุณโทษคนรอบข้างของตัวเองมากขึ้นเท่าไหร่ คุณยิ่งจะไม่เห็นทางออกของคุณ แล้วคุณจะยิ่งมองตัวเองว่าคุณนะ ไร้ค่ามากขึ้นมากขึ้นทุกๆวัน เพราะฉะนั้นสิ่งแรกก็คือ อย่างที่ผมบอกคือ หยุด ในเมื่อคุณเหนื่อย แล้วคุณหยุด แล้วคุณลองทบทวนตัวเอง แล้วคุณลองหากลับมามองตัวเอง แล้วคุณจะเริ่มเห็นคุณค่าของคุณ มากขึ้นทุกๆวันทุกๆวัน เพราะฉะนั้นคือ คุณต้องเห็นคุณค่าของตัวเองก่อน ก่อนที่คุณจะหลุดพ้นจากปัญหานั้นได้ ข้อที่สอง คุณต้องรักตัวเอง เพราะไม่มีใครรักคุณ มากเท่ากับตัวคุณเอง ในเมื่อตัวคุณเอง คุณไม่รักตัวเอง อย่าหวังเลยว่าคนอื่นนั้น จะมารักคุณ เพราะฉะนั้น คุณต้องรักตัวเอง ในวันที่คุณแย่ ในวันที่คุณลำบากที่สุด เพราะคุณหลุดพ้นจากปัญหานี้เมื่อไหร่ จะมีคนอีกมากมายหลายพันคนที่จะเข้ามาในชีวิตของคุณ เพราะฉะนั้น ผมเป็นกำลังใจให้ทุกๆคน แล้วพบเจอแต่สิ่งดีๆในชีวิต แล้ว ถ้าคุณเจอ สิ่งที่มันเข้ามาในชีวิตอย่า อุปสรรคหรือว่าปัญหามากมาย อย่าเพิ่งมองแต่ปัญหา ลองหามามองโอกาสของคุณ คุณลองหามามองสิ่งธรรมชาติที่สวยงามที่สุดในชีวิตของคุณบ้าง ถ้าคุณมองแต่ปัญหา คุณก็จะไม่เห็นทางออกของคุณ คุณเดินทางในทางที่คุณไม่เคยไปบ้าง เพราะฉะนั้นคุณก็จะเริ่มเห็นทางออกของคุณมากขึ้น เพราะฉะนั้นผมเป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนเนาะถ้าคนไหนชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วย แล้วกดกระดิ่งด้วยเพราะฉะนั้นถ้าผมลงคลิปวิดีโอใหม่ๆก็คุณจะเห็นเป็นคนแรกเนาะเพราะฉะนั้นขอเป็นกำลังใจให้ด้วยหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ก็ยังดีเนาะเพราะฉะนั้นผม @Junglemario ขอตัวลาก่อนนะครับขอบคุณครับผม